เจ้าหน้าที่รวบสองหนุ่มล่าสัตว์คุ้มครองในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม นายสมเจตจันทนาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน นายอรรถพงษ์เภาอ่อนหัวหน้าฝ่ายป้องกันปราบปรามและป้องกันไฟป่า นายจิรายุ พูลทวี หัวหน้าเขตบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติที่สอง และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ร่วมกันจับกุมตัวสองหนุ่ม นายประเสริฐ พุกาดอายุ ยี่สิบสี่ ปี และนายสมชาย พุกาดอายุ สิบแปด ปี ชาวกะเหรี่ยงบ้านบางกอยหมู่ที่หนึ่ง ตำบลห้วยแม่เพียง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี พร้อมของกลางค่างแว่นถิ่นใต้ สัตว์ป่าคุ้มครองลำดับที่ สิบหก จำนวน ห้า ซาก และลิงเสนสัตว์ป่าคุ้มครองลำดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม จำนวน สอง ซาก ใส่ในถุงปุ๋ยรวม สอง ใบ รถจักรยานยนต์จำนวน หนึ่ง คัน ได้ที่บริเวณหมู่บ้านพุไซหมู่ที่ สาม ตำบลห้วยแม่เพียง อำเภอแก่งกระจาน โดยก่อนหน้านั้นขณะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ออกตรวจปราบปรามการกระทำผิดว่าด้วยกฎหมายป่าไม้ มาถึงบริเวณดังกล่าวพบนายประเสริฐคนขี่รถจักรยานยนต์ มีนายสมชายนั่งซ้อนท้ายออกมาจากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน โดยได้บรรทุกกระสอบถุงปุ๋ยมากับรถจักรยานยนต์บริเวณหน้าคนขี่ จึงขอตรวจค้นและพบของกลางดังกล่าวซุกซ่อนอยู่ เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้เข้าไปล่าสัตว์ป่าดังกล่าวในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จึงตั้งรวม หก ข้อหานำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแก่งกระจานดำเนินคดี สำหรับนายประเสริฐ พุกาดตรวจสอบประวัติเคยถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จับกุมฐานร่วมกันบุกรุกแผ้วถางป่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน บริเวณป่าบ้านบางกอยบนกับพวกรวม สามสิบ คน จำนวน สิบแปด แปลง เนื้อที่รวม หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไร่ สาม งาน หกสิบเก้า ตารางวา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่